เนี่ยนั่งดูรถเชิญเพลินเลย ครับ สวัสดีครับ Go and Flow episode นี้นะครับ วันนี้เรามาดูรถคันนี้กัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ E W สองศูนย์หนึ่ง ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณชยานินเทพาคำนะครับ หรือพี่หนูของเรานะครับ
ครับ
วันนี้ได้มาเปิดบ้านนะครับต้อนรับพวกเราถ่ายหลายคันเลยวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
คราวที่แล้วคงเคยไปเห็นรถที่อีกที่หนึ่งแถวบ้านบ้านพี่เอนะครับ ก็มีรถของพี่หนูอยู่หลายคันเหมือนกันมีบ้านอยู่ติดกัน ครับ ก็วันนี้ข้างหลังนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ คนทั่วไปนะครับ ก็คงติดตาม Go and Flow อยู่ระดับนึงแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ค่อนข้างจะเน้นไปที่รถ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ซึ่งมีหลายคลิปมากที่เป็นรถรุ่นนี้นะครับ แต่คันนี้พลาดไม่ได้จริงๆ เพราะพิเศษสุดๆนะครับ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี สองจุดห้า สิบหกวาล์วนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งที่เคยเห็นกันทั่วๆไปก็จะเป็นเต็มที่ก็ สองจุดสาม ข้างหลังนะครับ คันนี้มีประวัติอันยาวนานนะครับ เล่ากันหน้าทั้งวันน่าจะไม่จบ ขอ
ถูกครับ แต่ว่า
สั้นๆหน่อย
ถ้าเพื่อนๆจะอาจจะบอกบอกว่า ถ้าพี่เอกสัมภาษณ์ผมเนี่ยอาจจะใช้เวลาทั้งวันนะ
<laughs> ครับ
แต่วันนี้ผมจะทำให้พี่เอกเป็นพิเศษเลย
อ่า
ผมจะพูดให้กระชับและสั้นที่สุด
ครับ โอเค ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ดีกว่า ตั้งแต่แรกหนึ่งร้อยเก้าสิบ
คือ
อี ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง
คือจริงๆสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อถ้าเรามองไปถึงรถ benz
ครับ
นะครับ เราก็จะมองเป็นรถของผู้ใหญ่
ครับ ใช่
นะครับ จนกระทั่งช่วงที่ผมเรียนหนังสืออยู่ช่วงนั้นเองเนี่ยเอ่อเขาออกตัว Baby Benz
อ่า คันเล็กหน่อยหนึ่ง
นะครับออกมา ซึ่งเราก็ได้แต่มองแล้วเราก็บอกโอ้โหมันก็เออมันก็ดูดีนะ มันดูมีความเป็นวัยรุ่นขึ้น
ขึ้น
นะครับ แล้วก็มีความกระทัดรัด แล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นคนใช้เยอะ
อ่า
นะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็ก็ได้แต่มองจนกระทั่งตลาดรถเก่ามันเริ่มกลับมาคึกคักที่อังกฤษเนี่ยผมก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยพอดี
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของรถ Benz หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี นะครับเกียร์ออโต้เครื่องสองลิตรนะครับวันนั้นเนี่ยเพราะว่าราคามันจับต้องได้
ครับ อืม ครับ
ไอ้พวกรุ่นพิเศษเนี่ยราคามันจับต้อง
อ่า ครับ
ไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้จนได้มีโอกาสขอคุณแม่นำกลับมาเมืองไทยมาใช้อยู่ในเมืองไทย แล้วก็เป็น รถสีเดียวกันกับคันนี้เลย
เอ๊ะเดี๋ยวถามนิดหนึ่งตอนนั้นเนี่ย มันมีรุ่นพิเศษออกมายังมีบ้างไหม
คือตอนนั้นตอนที่ผมเอากลับมาเนี่ยมันมีรุ่นพิเศษออกมาหมดแล้ว
ครับ อ๋อครับ
นะครับแล้วก็รถคันนี้เกิดแล้วด้วย
อ๋อครับ
ช่วงที่ผมเอากลับเพราะผมกลับปีหนึ่งเก้าเก้าสองที่เรียนจบกลับมา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยรถคันนี้เขา เพิ่งเกิด
ครับ
เพราะเขาเกิดปลายปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นพวกเล่นรถด้วยกันเราจะรู้ว่ามัน Model Year หนึ่งเก้าเก้าสอง
อ่า
นะครับ
ครับ
รถคันนี้จะจะมีความทรงจำเยอะมากเลยกับผมมันเป็น Baby Benz เป็นรถ Benz คันแรกเป็นรถที่ต้องพูดได้ว่า คือคือสมัยก่อนนะวัยรุ่น ถ้าจะกระเถิบมา
อ่า
รถแบรนด์ยุโรปเนี่ย
อ่า
นะครับ Baby Benz เนี่ยก็จะเป็นรถที่เรียกได้ว่า เข้าถึง
อ่าเข้าถึงได้
เข้าถึงได้แล้วก็มันมีตั้งแต่เครื่องเล็กเครื่อง หนึ่งจุดแปดราคา
ครับ ครับ
ย่อมเยาเข้าถึงได้จนจนถึงรุ่น Evolution สอง
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็คงคงจะเข้าถึงไม่ได้อยู่ดี
คงหา <laughs> ใช่
ครับ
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 อืมก็ช่วงนั้นก็คือใช้มาคันแรกเป็นเครื่องสองจุดศูนย์
ใช่ครับ ใช้มาคันแรกตอนนั้นเนี่ย ใช้งานไปโรงเรียนไปเที่ยวกับเพื่อน คือคือเป็นรถที่เรียกได้ว่าผมใช้ชีวิตอยู่ในรถค่อนข้างเยอะรถคันนั้นสีเดียวกับคันนี้เลย
อ่าครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตอนเรียนจบเสร็จกลับมาเนี่ยก็พยายามหาโอกาสที่จะไปขอตังค์คุณแม่
ครับ
นะครับเพราะยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย มันจะมีชุดคิดเทอร์โบชุดหนึ่งชื่อ
ครับ
Muscleman Turbo
ครับ
ไอ้ Muscleman Turbo เนี่ยมันจะเป็นชุดที่เขาเคลมกันว่าออกมาเพื่อเพื่อฆ่าพวก สองจุดสาม สองจุดห้าสิบหก
อ่า
วาล์ว
ครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วรถ เอ็นเอ
อ่า
กับรถเทอร์โบนะครับ
ใช่ใช่
แล้วมันเป็น Light Turbo ซึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่อง
ครับ
อันนี้คือข้อดีนะครับพอได้ตังค์เสร็จเนี่ยก็ส่งไปให้เพื่อนที่นู่นว่าให้ช่วยเอาเข้าอู่ติดตั้งให้หน่อย
อ่า
พอติดตั้งเสร็จก็เอากลับมาเมืองไทยนะครับ ก็โชคไม่ดีครับเอากลับมาตอนนั้นรถยังไม่มีแอร์เลยแล้วก็ขับไปทำงานช่วงนั้นทำงานธนาคารไทยพาณิชย์
อ่า ครับ
เย็นวันหนึ่งก็ก็มาทานข้าวกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็อยู่ดีฝนตกหนัก
ครับ
ขับรถออกมา เข้าซอยทะลุเพื่อจะเพื่อจะกลับบ้านปรากฏน้ำมันลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดแล้วเนี่ยเทอร์โบมันดูดน้ำเข้าผ่านเครื่องออกท่อไอเสียพัง
อ่าเข้า
แอร์ยังไม่ได้ติดเลยรถพังแล้ว
อ่า
แล้วสมัยก่อนมันก็จะหาคนที่มีความรู้หรือช่วยเหลือเรา
<laughs> โอ้ยากมาก
ได้ยากอะครับเราก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องต้องอะไรไปแล้วก็รถก็อยู่ในครอบครัวมา นานมากแล้วก็ถึงจะขายทอดออกไปก็ยังวนเวียนอยู่ในคนใกล้ตัว
ก็ยังเห็นเห็นอยู่
ก็ยังเห็นเห็นอยู่ดี จนกระทั่งมีโอกาส วันหนึ่งที่ที่มีความพร้อมแล้วเนี่ยนะครับก็ตั้งใจที่จะอยากจะมีรถตอนนั้นเนี่ยเราก็
ครับ
มองหา สองจุด สาม
ครับ
สิบหก วาล์วเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะกว่า
ครับ
นะครับหาได้ง่ายกว่า
ครับ
นะครับก็ซื้อมาเตรียมทำจะเสร็จปรากฏว่า ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของรถคันนี้พอดี
อ๋อ
ซึ่งมันคือความฝันอันสูงสุดสำหรับผมเพราะว่า รถคันนี้เป็นรถที่นำเข้าโดยศูนย์
ธนบุรี
ธนบุรีประกอบรถยนต์ในสมัยนั้นนะครับแล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้ถูก modify หรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันมันถูกเก็บไว้ตามสภาพเดิมๆมากแล้วก็อยู่กับคนที่รู้จักผมก่อนที่ผมจะเป็นเจ้าของเนี่ย
ก็คือสภาพเดิม
สองคนไม่ต่ำกว่าสิบปีสิบ
ๆครับ
สองปี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่ารู้ประวัติรถคันนี้เห็นรถคันนี้มามานานนะครับพอได้มาเป็นเจ้าของสิ่งแรกที่ที่คิด
ครับ
ก็คือว่า เกิดมาเราไม่เคยทำไอ้หัวฉีดไอ้ ซี ไอ เอส อี เนี่ยนะ
อ่า
ไอ้หัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ของ Bosch เนี่ยเกิดมาไม่เคยทำเลยแล้วก็เห็นเพื่อนๆที่มีรถ สองจุดสาม สิบหก วาล์วส่วนใหญ่เขาไปรางหัวฉีดใหม่ติดโมเทคกันหมดแล้ว
ครับ ใช่ก็เปลี่ยน
นะครับแต่ทีเนี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นรถที่เราผูกพัน การที่เรามีรถที่เราผูกพันสักคันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะทำให้มันกลับไปเหมือนกับรถที่ออกมาจากโรงงานในวันแรก
อืมครับ
นะครับก็ใช้เวลาอยู่นานในการสะสมและสั่ง
ครับ
แต่ว่าของคันนี้เนี่ยต้องต้อง บอกพี่เอกว่าผมให้เวลากับเขาจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันเป็น
ครับ
มันเป็นรถครู
ครับ
นะครับที่ที่จะทำให้ผมรู้จักการทำงานของหัวฉีด กึ่งกึ่งอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้
ครับ
เป็นครั้งแรกหนังสือเต็มบ้านเลยครับ อ่านหนังสือพยายามจะเข้าใจมันทำงานยังไงทีนี้พอมันไม่เห็นรูปเนี่ย
อ่า
ในความโชคดี YouTube มันมีแล้วไง
อ๋อโอเคสบายหน่อย
ใช่ไหมพอมี YouTube ปุ๊บก็เริ่มได้เห็นของจริงว่าอ๋อรื้อออกมาภายในมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ
อ่าครับ
สิ่งแรกอุปกรณ์แรกที่ซื้อก็คือหม้อต้มไอ้อัลตราโซนิกอะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเรารู้แล้วล่ะว่าไอ้ไอ้ชุดสมองกลของมันเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องสะอาด
ครับ
มันถึงจะทำให้เครื่องเดินได้ดี
อ่า
นะครับแล้วก็ส่วนกล่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ เผอิญช่วงนั้นเนี่ยได้มีโอกาสส่งออกไปที่เยอรมันเพื่อให้เขาเช็ค
ครับ
เพราะว่าไอ้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เมื่อมันมีอายุเนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่เสถียร
ครับ อ่า
นะครับเราก็เปลี่ยนอิเล็กทรอนิกส์แต่ใช้กล่องเดิม
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราตั้งเป้าว่ามันจะต้องกลับไปเป็นเหมือนรถที่ออกมาจากโรงงานเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือผมให้ความสำคัญที่สุดนะครับก็คือเอ่อสิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัย
ครับ
เบรก
ครับ
คือจุดเริ่มต้น
ครับ
รถเครื่องจะวิ่งดีไม่ดียังไงอ้าวได้เบรกแท้มา
อ่า เบรกไม่อยู่ครับ
ต่อมาด้วยโช้คกับสปริง
ครับ ครับ
นะครับใส่เข้าไปตอนแรกก็ตกใจเพราะมันคือมันสูงกว่าในรูปรถที่เรามองเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องให้เวลามันเซ็ตตัวนิดนึงแล้วมันก็จะมันก็จะเตี้ยลงมาเราโหช่วงนั้นผมก็เครียดมากสั่งของแท้มาหมดทำไมมันเป็นอย่างนี้รถทำไมมันสูงโย่งไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ผมใช้เวลาในการ
แล้วก็พอ พอเบรกกับช่วงล่างเริ่มได้ดีแล้ว
อ่า
สิ่งที่ตามมาก็คือเราจะทำยังไงให้ให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมันเดินได้ดีก็อย่างที่เล่าว่าผมก็จุดสำคัญที่สุดผมว่าสำหรับรถ
ครับ
สันดาป
ครับ
เครื่องสันดาปเนี่ยก็คือทำให้มันจุดระเบิดในห้องเผาไหม้ให้มันบริสุทธิ์ที่สุด
ใช่มันสมบูรณ์ที่สุด
ถ้ามันสมบูรณ์แล้วที่เหลือคือผมพอแล้ว
ครับ
คือผมไม่ไม่มีแนวความคิดที่จะ modify มันหรือเปลี่ยนแปลงมันแต่อยากจะทำให้มันเหมือนกับรถที่ออกมาจากโรงงาน
อ่า ให้มันสมบูรณ์ให้มันทำงานตามที่มันควรจะเป็นนะครับ
ครับ ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ก็เริ่มที่จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในวงการที่ช่วยกันทำรถนะครับพี่เอกจะแบบจะจะตกใจผมมาเตรียม
ครับ ครับ
iPad มาอยู่ข้างๆเนี่ย
โอ้
สิ่งที่ผมอยากจะ จะจะให้พี่เอกดูเนี่ยก็คือว่า ผมเนี่ยนั่งอ่านแมนนวล
ครับ
แล้วผมก็มานั่งแปลเป็นภาษาไทย
เพราะมีแต่ภาษาเยอรมัน
นะครับแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะเนี่ยก็จะต้องดูรายละเอียดของรถดูประกอบว่ารถ
ฮะ
matching ไหมพยายามที่จะหาใบเกิดมาดูปรากฏว่ารถคันนี้ matching ทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งเฟืองท้าย
อันนี้ลายมือใครแล้วเนี่ย
นะครับ ลายมือผมครับสวยไหม
โอ้โหสวยมาก
นะครับเนี่ยผมผมก็จะไล่ดูระบบไปแต่ละระบบแล้วก็จะดูว่าเออกล่องควบคุมมันทำงานยังไงระบบอะไรที่มันขาดไปบ้างไหม
ครับ ครับ ครับ
แล้วเห็นไหมพี่เอกผมต้องผมต้องแปล
ใช่ใช่ผมผมแปลมา
เพราะว่ามันจะได้ไปสื่อสารกับกับทีมงานเราได้สะดวก
ครับ ครับ
นะครับเราก็ส่งอันนี้กระจายไปแล้วก็ต่างคนต่างช่วยกันอ่าน
ครับ
แล้วก็มารวมตัวกัน
ครับ
นะครับเหมือนอย่างรถทุกๆคันที่ผมทำก็คือว่าผมเอาแมนนวลเป็นที่ตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ทำทุกอย่างกลับไปให้อยู่ในค่านี่ก็ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ที่อยากจะให้พี่เอกเห็นว่าระบบของมันเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างเยอะและซับซ้อนแต่ว่า
ครับ
เราจะทำยังไงที่จะกลับบ้านให้ถูกเนี่ย
ครับ
คือคือเราตัดมันไปเลยมันจะจะใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่าเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราจะกลับบ้านเราก็ต้องกัดฟัน
ครับ
<laughs> ครับอันนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
ครับ เนี่ยความพยายามนะครับเห็นดูแล้วโอ้โหและเขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะ
ผมก็จะเป็นเป็นเหมือนกับจริงๆผมจบชีววิทยาการแพทย์ไง
แล้วก็ อ๋อ
ผมก็จะเข้าใจการทำงานของมนุษย์
ครับ ครับครับ
ทีนี้ผมก็เปรียบรถยนต์คันหนึ่งเหมือนมนุษย์
อ่ามันก็เหมือนกันระบบ
ว่าจะอวัยวะแต่ละอย่างมันก็ต้องทำงานอย่างสมบูรณ์
ครับ
รถมันถึงจะวิ่งได้สมบูรณ์
ครับ
แล้วสำหรับผมเนี่ย ขอแค่รถวิ่งกลับไปใกล้เคียงกับรถใหม่
ครับ
ผมพอใจแล้วคือผมไม่ได้ต้องการอยากจะ modify มันหรืออะไรนะครับ
ครับ ครับ นะครับก็คือสิ่งส่วนใหญ่ที่คนที่จะอนุรักษ์รถเก่าไว้ก็คงต้องการอย่างนี้แหละให้เหมือนรถใหม่ที่ออกมาจากศูนย์ตั้งแต่แรกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ใช่ครับ
นะครับก็ รู้เลยเข้าใจความรู้สึกเลยกับความภูมิใจในรถคันนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าน่าจะใช้เวลานานมากในการที่จะผมพอได้ยินข่าวอยู่หลายปีอยู่เหมือนกันที่ที่ทำทำคันนี้อยู่
ใช่ ใช่
นะครับ และสุดท้ายก็ตอนแรกได้รถมารถก็พิเศษแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็สภาพดีอยู่แล้วด้วย
ใช่ คือข้อข้อดีของรถคันนี้เนี่ยผมผมใช้คำว่าเอ่อเขาอยู่ในมือของคนที่รักเขาต่ออย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เลยเอ่ออยู่ในสภาพที่ผมเรียกได้ว่าวันนี้นะเราหารถที่ภายในเดิมๆทุกชิ้นเนี่ยผมว่าหายากมากแล้วนะครับ
หายากมาก
พอได้ไปเห็นรถที่เขาซื้อขายกันในต่างประเทศเยอะๆ
อ่าฮะ
แปลกมากเลยรถ first paint รถภายในเดิมๆ แต่อาจจะเน่าหน่อย
ครับ อ่า
กับ เปลี่ยนมือกันในมูลค่าที่สูงกว่ารถทำใหม่
อืมผมก็สงสัยเหมือนกัน ผมเจอหลายทีแล้ว
ซึ่ง
เบาะเน่าๆเลย
ใช่มัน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 ก็เลยผมก็เลยแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดโลกเขาเล่นกันอย่างนี้ ส่วนเราเป็นคนเนี้ยบเราอยากจะได้ทุกอย่างใหม่หมดเลย แต่มูลค่ามันก็อาจจะไม่ได้ดี
ครับ
เราสู้ มี hobby แล้วมันเป็น investment ด้วยเนี่ย เราเราเก็บรถเดิมๆดีกว่า รถคันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยกระจกเดิมรอบคันยกเว้นกระจกบานหน้า
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็คงแตกมาในอดีตนะครับ
ครับ
ก็ไปหาซื้อกระจกแท้กลับมาใส่
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนสีเนี่ยเราก็แค่ผมใช้คำว่าอาบน้ำข้างนอกในเฉพาะส่วน
ครับ ครับ
ไม่ได้ทั้งคันด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนภายในนี่คือเดิมหมดเลยจริงๆนะครับ ส่วนในห้องเครื่องก็คือเดิมหมดเลยจริงๆนะครับ
ครับ
ถ้อยเสียผมก็เบิกแบบมาทั้งยวงเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากเพราะรถคันนี้มามาเป็นล้อ เอ เอ็ม จี
อืม
ตอนที่ผมได้มานะครับ
ครับ
แล้วก็ เพื่อนผมก่อนหน้านี้เนี่ย พี่ไก่เองเนี่ยเขาก็ไปซื้อล้อ อี โว สองมาใส่
ครับ
ก่อนที่รถมันจะมาถึงมือผม พอมาถึงมือผม หายังไงก็หาไม่ได้ล้อขอบ สิบห้า ได้แต่ล้อขอบ สิบหก ของอี
ครับ
โว หนึ่ง
อ่า ครับ
ก็เอามาใช้อยู่พักหนึ่ง ไล่หาจนในที่สุดแล้วไปเจออยู่ใน eBay ฝรั่งเศส
ครับ
นะครับ ก็ก็เลยซื้อมาได้เป็นล้อที่ part number แท้
อ่า
ของ สองจุดห้า สิบหก วาล์ว
ครับ
เป็นขอบ สิบห้าลายเดียวกันคือ
ครับ
สิบห้า กับ สิบหกเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวมันมองได้ไม่ออก
ครับ
คือจะเห็นได้ว่า ผมเนี่ยทำรถคันนี้กลับไปสู่สภาพเดิมที่มันออกมาจากโรงงาน
ครับ
แต่จุดที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมก็ก็คุยผมจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่สนิทมาก แล้วก็สอนผมทั้งเรื่องขับรถทั้งเรื่องทำรถมาคือพี่แมนมานิต
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ พี่แมนเนี่ยผมก็ถามพี่แมนพี่รู้ไหมใครเคยมีบ้างรถรุ่นนี้
อ่า
สองจุดห้า สิบหก วาล์วผมก็จะเมืองไทยมันมีอยู่ สองสามคันนะอะไรอย่างเงี้ยคือผมอยากไปคุยกับเขาอะ
ครับ ครับ
ก็ไล่กันไปไล่กันมาจนก็ไปเจอพี่น้องคู่หนึ่งแอนดรูกับวอร์เรน
ครับ
ซึ่งคุณพ่อเขาเคยมี
ครับ
นะครับแล้วเขาก็เขาก็มีมีศูนย์ ที่ modify รถอยู่แล้ว
อ่า
สิ่งแรกเลยคือผมโทรหาเขาผมบอกว่าขอเอารถ สองจุดห้า หก วาล์วไปให้ลองได้ไหม
ครับ
เขาบอกโหพี่มาเลยเพราะว่าผมขับมันเล่นมาตั้งแต่เด็กอะเพราะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้เขารู้ว่า feel มันได้หรือเปล่า
อ่า
คือเราอะไม่เคยได้มีโอกาสได้ขับตอนที่มันใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งทั้งน้องทั้งสองคนนั้นเขาเขาได้ขับ แล้วสิ่งที่สำคัญคือ dyno ของเขาเนี่ยมันมีค่าของรถ standard อยู่
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยขอเขาบอกว่าถ้างั้นช่วยเอารถเราขึ้น dyno
ครับ
ด้วยแล้วกันก็คือทำใจอยากรู้ เพราะว่ารถคันนี้มันมามันมีฝา มันมีฝาครอบเครื่องที่มันเป็นของ เอ เอ็ม จี Package
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นเฉพาะอยู่เป็นชุดแต่งของ เอ เอ็ม จี ในยุคนั้น
ครับ
ที่ใส่กับ สองจุดห้า หก วาล์วกับ Evo หนึ่ง เท่านั้นเพราะว่า
อืม
สองจุดห้า หก วาล์วกับ Evo หนึ่ง เนี่ยมันออกมาเนี่ยถึงช่วงชักมันจะต่างกันเล็กน้อย
ครับ
แต่ว่าแรงม้ามันเท่ากัน แล้วก็ความเร็ว top speed มันก็เท่ากันมันแทบจะไม่ต่างกันเลย
ครับ ครับ
คนก็จะบ่นว่ามันก็ไม่เป็นรุ่นพิเศษแต่มันไม่ได้ค่อยแรงเท่าไหร่ เอ เอ็ม จี เขาก็จะมีชุด kit
ครับ
ออกมา ซึ่งก็จะ up อีกประมาณสัก ยี่สิบ แรงม้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะรถ
ครับ
เอ็น เอ ยี่สิบ แรงม้าก็แพงแล้วอะ
เออเออเยอะเยอะเยอะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ก็แค่อยากรู้ว่ารถเราเนี่ยมันมีแค่ฝา
ครับ
หรือมันมีไส้ด้วย
หรือใช่ด้วย
เพราะว่าเราคงไม่รื้อออกมาดูหรือรื้อมาก็อาจจะไม่รู้ว่ามันมัน
ไม่หรอก
cam มันเป็น cam ของ
ครับ
A ชุด kit เอ เอ็ม จี หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ผลก็ออกมาก็เราก็รับได้ ก็คืออย่างน้อยแรงม้า เมื่อเปรียบเทียบกับ Data ที่เขามีอยู่ในเครื่องแล้วเนี่ยคือ
ก็คือเทียบกันเลย compare กันเลย
เทียบกันเลยมีกราฟ compare กันเนี่ยมันเท่ากัน
ครับ ครับ
แต่ว่าข่าวร้ายของผมก็คือมันก็คือเป็นเครื่อง สองจุดห้า หก วาล์วธรรมดา
ครับ
ไม่ได้มี เอ เอ็ม จี Package แต่มีฝา เอ เอ็ม จี Package แปะมา ก็คงในเจ้าของใดเจ้าของหนึ่งก่อนหน้าผมเนี่ยเขาใส่มา
ครับ อ่าซื้อฝาแต่งมา
นะครับ ซึ่งฝานี้ก็หายากมากคือคือผมจะหาใหม่ก็หาไม่ได้
ครับ
ก็ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราได้รถ สองจุดห้า หกวาล์วสมบูรณ์คันหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็จำนวนการผลิตของเขาเนี่ยมันไม่เยอะนะ เพราะว่า ลองลงมาจากพวก Evo หนึ่ง Evo สอง แล้วเนี่ย มันก็จะมี คันนี้ที่จะอยู่ในปริมาณ ห้าพันหกร้อย คัน ทั่วโลกรวมพวงมาลัยขวาพวงมาลัยซ้าย
อืม ครับ
มันก็ถือว่าเป็นรถน่าเก็บคันหนึ่งอะครับ
เชื่อว่าน่าจะสนุกเลยนะเพราะว่า Benz นะครับแต่ละรุ่นที่ทำรุ่นพิเศษออกมาก็ค่อนข้างจะ ให้ความพิถีพิถันกับเรื่องของสมรรถสมรรถนะพอสมควรและคันนี้ก็ อย่างที่เห็นกันในเทปก่อนๆหน้านี้ครับเราก็โปรโมทเรื่อง ดี ที เอ็ม เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ใช้แข่งกับ
คือจริง
ดี ที เอ็ม
ขอบคุณพี่เอกที่แวะมาเยี่ยมถึงบ้านนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับคุณหนูชยาเดนเทพาคำมากนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี สองจุดห้า ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆในประเทศไทยนะครับนี่คือคันแรกนะครับ ก็ยังไงขอฝาก Go and Flow ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน episode หน้าครับวันนี้ก็ขอลากันแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ